สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสรุปผลนะครับ ผลของรัฐบาลไทยครับผมของวันที่ 1 มิถุนายน 2567 แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราชเลยครับผม นะครับ ก่อนไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อ ช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวครับผม ช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ ครับผม ผลนะครับ ผลที่ออกรัฐบาลไทยครับของวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ3ตัวบนออก 593 นะครับ2ตัวล่างออก 42 2ตัวบนออก 93 นะครับ เมื่อรู้ผลกันแล้วนะครับผมเราก็มาเช็คกันเลยครับผม ว่านะครับผม เรา เลขราชให้ตัวไหนไว้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับ ก็มาดูครับผมเลขอัคราชรัฐบาลไทยวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2567 รูดบน นะครับเลขราชวางไว้ 2 กับ 3 นะครับผม2 กับ 3 ก็เข้าไปที่รูด3นะครับเข้าไปที่รูด3บนนะครับ ตัววินครับผมวินก็มี 5 6 7 นะครับผม 5 6 7นะครับ เลขราชเน้นไปที่ 35 เป็นคู่โต๊ดนะครับเข้าคู่โต๊ดนะครับ เข้าคู่โต๊ด3ตัวนะครับโต๊ดคู่โต๊ดนะครับ ไม่เข้าตรงนะครับ ฟันเม็ดเดียวในราชเน้นไปที่นะครับเม็ดเดียวครับ5 2 5นะครับ ผลที่ออกครับผม5 9 3ครับ ขออภัยด้วยนะครับผมไม่เข้านะครับฟันเม็ดเดียว หลักร้อยเลขราชวางไว้5 6 7นะครับเข้าไปที่ เลข5นะครับหลักร้อยเข้าไปที่เลข5เลขราชเน้นไปที่5ตัวเดียวนะครับ มาดู3ตัวแตกที่เลขราชจับมาให้ดูนะครับ ก็เกือบแตก3ตัวครับผม ชุดนี้นะครับผม ชุดนี้ นะครับวางไว้5 2 3มันออก5 9 3นะครับ ผิดไปตัวแต้มเดียวครับผมผิดไปตัวเดียวนะครับผมอภัยครับขออภัยครับ นะครับบนนะครับผมก็สรุปแล้วเข้ารูด3บนนะครับผมเข้ารูด3บน แล้วก็เข้าหลักร้อยนะครับผมเป็นคู่โต๊ดนะครับเป็นคู่โต๊ดเข้าหลักร้อย5ฟันไปตัวเดียวนะครับผม นะครับ ส่วนล่างครับผมส่วนล่างเลขลาดเน้นไปที่เลข8ตัวเดียวครับผมนะครับไม่มาครับผมหลุดนะครับล่างหลุด แต่ยังไงก็ยังเข้าอยู่นะครับผมบนเข้ารูด3นะครับ <coughs> นะครับ ก็ยังเป็นแนวทางที่นะครับ ยังใช้ได้อยู่ครับผม รัฐบาลไทยก็นะครับผมก็เข้ามาแล้ว3งวดติดเหมือนกันครับผมนะครับ สำหรับงวดนี้ก็เข้าแต่ตัวรูดนะครับวันที่1มิถุนายน มาดูครับเลขลาดวางอะไรไว้ให้นะครับ เลขนาคราชครับผมวันที่16มิถุนายน2567รูดบนนะครับผมเลขลาดวางไว้1กับ2ครับผม วินครับผม3 5 6 7เมื่อนำมาวินกันแล้วได้คู่เจาะดังนี้ครับ1 2 1 3 1 5 1 6 1 7 2 3 2 5 2 6 2 7 2 2ครับ เลขหน้าราชเน้นบนไปไว้ให้นะครับผมเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ไว้ครับผม มี25 26 27เพราะนั้นรูดบนนะครับเลขราชเน้นไปที่รูด2นะครับจะเห็นได้ว่านะครับ1กับ2เลขราชเน้นไปที่2นะครับ วาง3ตัวแตกไว้ให้นะครับผม ก็มี2 2 6 2 2 7 1 2 6 1 2 7ครับ เลขราชเน้นไปที่นะครับผม2 2 6และ2 2 7นะครับ ครับผม ตามสูตรแล้วนะครับผมจะมาเบิ้ลนะครับจะมาเบิ้ลนะครับงวดนี้นะครับจะมาเบิ้ลในความคิดเห็นส่วนตัวตามสูตรนะครับผม มาดูล่างครับผม ล่างเลขลาดวางรูดไว้นะครับผม3กับ4นะครับ3กับ4นะครับตัววิน0192ครับผมวิน0192เมื่อนำมาวินกันแล้วได้คู่เจาะดังนี้ครับผม3 4 3 0 4 1 3 1 3 9 3 2 4 0 4 1 4 9 4 2 4 4ครับ จะเห็นได้ว่านะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับติดคู่เบิ้ลไว้อยู่นะครับผม เลขลาดเน้นไปที่นะครับล่าง 41 42 34ครับ เพราะฉะนั้นนะครับล่างเลขลาดเน้นไปที่4ครับ นะครับ ก็รอผลนะครับผมรอผล นะครับ ก็ตามนี้เลยครับแนะนำ FC ทุกท่านนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้ นะครับ ยังไงก็นำตัวเลขนะครับตัวรูดนะครับ1กับ2บนไปเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นแล้วนำตัวเจาะ3คู่บนนะครับผม25 26 27นะครับ เขียนไว้บันทึกไว้นะครับแล้วนำไปเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นว่า อาจารย์สำนักอื่นท่านอื่นนะครับบน ให้2มีไหมและ2อะไรนะครับจะเป็น25ไหม26ไหม27ไหมนะครับผมเพื่อลดนะครับ ลดจำนวนของตัวเลขลงนะครับกระชับให้ แคบนะครับให้สั้นลงนะครับ บนเลขราชเลือกมาแค่3คู่นะครับ รูดเลขราชเน้นไปที่รูด2ตัวเดียวแล้วนะครับ แต่ให้นำไป เช็คดูก่อนนะครับเทียบเคียงดูก่อน1กับ2ตัวไหนมานะครับแต่ส่วนตัวเลขราชเลือกที่2นะครับ ส่วนล่างครับผมส่วนล่าง นะครับนำ3กับ4ครับผมไปเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นนะครับว่า สำนักอื่นท่านให้รูดตัวใดนะครับ3กับ4ไหมถ้ามี4 4แล้วมันมาติดตัวเลขนะครับ3ตัวนี้ไหม3 4 4 1 4 2ครับผม นะครับ เพราะนั้นนะครับล่างก็สั้นลงแคบลงนะครับเลขราชนะครับผมส่วนตัวเลือกไว้ที่4นะครับผมรูด4นะครับ เพราะนั้นเมื่อรูด4นะครับล่าง4บน2นะครับ ล่าง4บน2นะครับผม ก็แคบลงนะครับผมให้นำตัวเลขที่เลขราชแนะนำนี้นะครับผมไปเทียบเคียง นะครับ ห้ามเชื่อหรือปักใจเด็ดขาดครับว่าเลขนาคราชจะทำให้ตัวเลข ออกมาตามนี้นะครับสูตรก็คือสูตรนะครับสูตรคือการนะครับผมการเดาชนิดหนึ่งอย่างหนึ่งตามสถิติการคาดคะเนว่าจะมาตามนี้นะครับเพราะนั้นให้ยกเลขและสิ่งที่เลขราชแนะนำนี้ครับผมไปเทียบเคียงอาจารย์สำนักอื่นนะครับมีเวลาอีกหลายวันครับผม นะครับแนวทางของเลขนาคราชก็มีแค่นี้ครับผม ขอ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอทุกท่านรวยรวยรวย รวยครับผมสวัสดีครับ